คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมประเทศไทยถึงมีวันสำคัญมากมายทั้งวันสงกรานต์วันพ่อวันแม่วันเด็ก หรือแม้แต่วันมาฆบูชา แต่ละวันไม่ได้เป็นแค่วันหยุดราชการเท่านั้น หากยังสะท้อนถึงวัฒนธรรมความเชื่อ และความศรัทธาที่สืบทอดมานับพันปี วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักเหตุการณ์สำคัญประจำชาติไทย ที่ทำให้คนไทยทุกคนภาคภูมิใจ และทำให้โลกทั้งโลกหันมามองประเทศไทยด้วยความชื่นชม บทนำ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น ด้านวัฒนธรรมศาสนา และประเพณีวันสำคัญต่างๆ ไม่เพียง แต่เป็นวันหยุด แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณของชาติความศรัทธาในพระพุทธศาสนาความเคารพต่อพระมหากษัตริย์ และสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นในครอบครัวไทย 1. วันมาฆบูชา วันมาฆบูชาตรงกับวันเพ็ญเดือน 3 ตามปฏิทินจันทรคติถือเป็นหนึ่งในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพราะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์ 1,250 รูป โดยมิได้นัดหมายมาก่อนเรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต กิจกรรมหลักของวันนี้คือการไปทำบุญตักบาตรฟังพระธรรมเทศนา และเวียนเทียนรอบพระอุโบสถในยามค่ำคืนเสียงระฆังวัดที่ดังขึ้นพร้อมแสงเทียนที่ส่องสว่างทั่วบริเวณคือภาพที่ชาวพุทธไทยจดจำและปฏิบัติสืบต่อกันมาหลายร้อยปี 2. วันสงกรานต์ วันสงกรานต์หรือปีใหม่ไทย จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนของทุกปีเป็นเทศกาลที่โด่งดังไปทั่วโลก เพราะเต็มไปด้วยความสนุกสนานและความหมายที่ลึกซึ้ง ในอดีตสงกรานต์เป็นพิธีกรรมเพื่อบูชาพระอาทิตย์ที่เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษเป็นการเริ่มต้นปีใหม่แบบไทยประชาชน จะทำบุญตักบาตรสรงน้ำพระพุทธรูป และรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เพื่อแสดงความกตัญญู และขอพรให้มีสิริมงคล ปัจจุบันสงกรานต์ยังคงรักษาประเพณีดั้งเดิม แต่ได้เพิ่มความสนุกสนานด้วยการเล่นสาดน้ำตามท้องถนนทำให้ผู้คนทั้งชาวไทย และนักท่องเที่ยวต่างชาติต่างเข้าร่วมอย่างคึกคัก 3. วันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชาตรงกับวันเพ็ญเดือน 6 ถือเป็นวันสำคัญยิ่ง เพราะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติตรัสรู้และปรินิพพานตรงกันทั้งสามเหตุการณ์ในวันเดียว ในวันนี้ชาวพุทธไทยจะไปวัดเพื่อฟังเทศน์ทำบุญตักบาตรและเวียนเทียนถือเป็นวันแห่งการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้า และเป็นโอกาสที่ชาวพุทธจะทบทวนหลักธรรมคำสอน เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน 4. วันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชาตรงกับวันเพ็ญเดือน 8 เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนา ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร แก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าถือเป็นวันที่พระพุทธศาสนาได้เริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง กิจกรรมที่ทำในวันนี้คือการทำบุญฟังธรรม และเวียนเทียน เพื่อแสดงความศรัทธา และน้อมระลึกถึงพระธรรมคำสอน 5. วันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 วันที่ 28 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ประชาชน ทั้งประเทศพร้อมใจกันประดับธงชาติธงตราสัญลักษณ์ และจัดกิจกรรมเพื่อถวายพระพร 6. วันแม่แห่งชาติ วันที่ 12 สิงหาคม เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และถือเป็นวันแม่แห่งชาติเด็กๆ จะมอบดอกมะลิ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่บริสุทธิ์ให้แก่แม่เพื่อแสดงความกตัญญู 7. วันพ่อแห่งชาติ วันที่ 5 ธันวาคมเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวลาบยุรภูดูดูหัวนูบชาตูชายุยลดูชาชา ตุลตุดูชดูปูชัด รัชกาลที่ 9 ชาวไทยถือวันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาติบุตรหลาน จะมอบพวงมาลัยดอกพุทธรักษาให้บิดา และเข้าร่วมกิจกรรมจุดเทียนชัยถวายพระพรทั่วประเทศ 8. วันเด็กแห่งชาติ วันเด็กแห่งชาติจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคมเด็กๆ จะได้เข้าร่วมกิจกรรมสนุกสนานได้รับของขวัญ และมีโอกาสเข้าชมสถานที่สำคัญเช่นทำเนียบรัฐบาลค่ายทหาร หรือพิพิธภัณฑ์ต่างๆ 9. วันครู วันที่ 16 มกราคม เป็นวันครู เพื่อยกย่องเกียรติคุณของครูผู้เสียสละในการอบรมสั่งสอนเยาวชนทั่วประเทศจะจัดพิธีไหว้ครู เพื่อแสดงความกตัญญู และรำลึกถึงพระคุณของครู บทสรุป เหตุการณ์สำคัญประจำชาติไทยเหล่านี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนา และความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ แต่ยังเชื่อมโยงความรักความเคารพ และความสามัคคีของครอบครัวและสังคมไทยวันเหล่านี้ทำให้คนไทยตระหนักถึงรากเหง้าและถ่ายทอดคุณค่าเหล่านี้สู่คนรุ่นต่อไป